เช้าตรู่ตอนที่คนส่วนใหญ่ยังหลับอยู่ เด็กชายคนหนึ่งชื่อกำปั้นกำลังเดินเก็บขยะอยู่ริมตลาด ถุงขยะใบใหญ่แทบจะสูงกว่าตัวเขา แต่คิมก็ยังยิ้มบ่เป็นหยังดอก งานนิดเดียว เดี๋ยวก็เสร็จ เขาคิดในใจว่า ถ้าตลาดสะอาด คนอื่นก็คงมีความสุข เด็กชายตัวเล็ก หัวโต เดินเก็บขยะในตลาดเงียบๆ แสงเช้าอ่อนๆส่องลงมา บรรยากาศสงบอบอุ่น ขณะที่เขากำลังก้มเก็บขวดพลาสติก จู่ๆ เงาดำๆก็ขยับบนหลังคา เขาเงยหน้าขึ้นมอง
หยังน้อ
ลมเช้าพัดเบาๆ หัวใจกำปั้นเต้นตุบๆ อย่างตื่นเต้นปนสงสัย เงาแมวบนหลังคาตัดกับท้องฟ้าเช้า เด็กชายมองขึ้นไปด้วยสายตาสงสัย แล้วคิมก็เห็น แมวตัวหนึ่งเยื้อนอยู่บนขอบหลังคา ในปากของมันมีแสงเล็กๆส่องออกมา
โอ้ย นั่นมันดาวบ่
ดาวน้อยส่องแสงวิบวับ เหมือนหัวใจเล็กๆ ที่กำลังเต้น แมวมองลงมาที่กำปั้น ตาแป๋วๆ เหมือนกำลังอวดของเล่นใหม่ แมวหัวโตน่ารัก คาบดาวเรืองแสง เด็กชายชี้ขึ้นไปด้วยความตกใจและตื่นตา
เดี๋ยวก่อนเด้อ อย่าหนีเด้อ
กำปั้นร้องแล้วรีบวิ่งตาม แมวกระโดดจากหลังคาลงรั้ว วิ่งผ่านตรอกเล็กๆ คิมหอบนิดๆ แต่ก็ยังหัวเราะ
เจ้านี่ วิ่งเก่งแท้
เสียงรองเท้ากระทบพื้นกับเสียงหัวเราะเบาๆ ดังไปตามซอย สุดท้าย แมวก็มาหยุดที่ลานดาดฟ้าสูง ท้องฟ้าเปิดกว้าง ลมพัดเย็น กำปั้นค่อยๆเดินเข้าไปหา
บ่ต้องกลัวเด้อ เฮาบ่เอาไปดอก
แมวมองเขานิ่งๆ ดาวน้อยยังส่องแสงในปากมันอย่างสวยงาม กำปั้นค่อยๆยื่นมือออกไป แมวลังเลนิดนึง ก่อนจะค่อยๆปล่อยดาวลงในมือเขา มือเล็กๆของคิมสว่างขึ้นทันที
ขอบใจเด้อ
เขาชูดาวขึ้นฟ้า แสงน้อยๆลอยขึ้นช้าๆกลับไปบนท้องฟ้า แมวมองตามไม่กระพริบ เหมือนหัวใจมันกำลังลอยไปกับดาวดวงนั้น ท้องฟ้าเริ่มเต็มไปด้วยดาว กำปั้นนั่งลงบนพื้นดาดฟ้า แมวค่อยๆเดินมานั่งข้างๆ ไม่มีคำพูด แต่หัวใจอบอุ่น คืนนี้บ่เหงาแล้วเนาะ กำปั้นยิ้ม แมวก็หลับตาพริ้มๆ ขากลับบ้าน กำปั้นถือถุงขยะใบเดิม แต่หัวใจเบากว่าเดิม แมวตามมาติดๆ ไฟหน้าบ้านส่องสว่างอบอุ่น กลับนำกันก็ได้เด้อ คืนนั้นเด็กเก็บขยะไม่ได้กลับบ้านคนเดียวอีกต่อไป